สวัสดีครับสองเฒ่าไกลบ้านครับ สำหรับมื้อนี้ ผมก็ได้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์จักสานใหญ่ที่สุดในโลกเลยเด้อครับผม อยู่ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับผม เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปภายในพิพิธภัณฑ์เนาะครับเนาะ ว่า มีงานหยังแหน่ที่เพิ่นจักสานด้วยฝีมือเนาะครับเนาะ งานแฮนด์มือครับผม หลังจากชมภายในพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้ว ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนี่ครับ มาชม พ่อแม่พี่น้องเฮานี่ครับผมที่เพิ่นสานลวดลายต่างๆขึ้นมาเนาะครับเนาะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วย งานฝีมือที่เพิ่นวางจำหน่ายครับผม เดี๋ยวเราไปชมในพิพิธภัณฑ์ก่อนครับผมไปเลยครับ
เครื่องสีเขา
ไอ้
เครื่องสีเขา
โอ้คือสิเขาเลย
แม่เครื่องสีเขา นี่เครื่องสีเขากระด้ง จ้าอันนี้เป็นโรงสีเก่าด้วยจ้ะในแบบนี้ โรงสีสมัยก่อนแล้วก็อันนี้กระด้งใหญ่ เห็นบ่จ้ะกระด้ง มันให้เจ้าเฮ็ดดีเนาะอ้ายเนาะ
เนี่ย
กระด้งใหญ่
แกเอาเงินมาหยอดอันอันนี้มันเพื่อ
แกบ่ได้เอาเหรียญลงมา บ่มีเหรียญเลยอ้ายหยอดแบงค์ยี่สิบไปเลยก็ได้
แม่น
อันนี้ฝาฝาชีตะแกรง โอ้ให้เจ้าได้รางวัลหลายอยู่เด้จ้ะ
แม่น
รางวัล ชนะเลิศ อืมจ้ะ อุ๊ยตอนแรกตอนแรกไก่ตื่นนึกว่ามันคน อ้าวอายหยอก
อันนี้ก็จะมีการเองก็คนค่าบำรุงร่างกายเนาะ
แม่น
บำรุงศูนย์พันจากสารเนี่ยสิบบาทครับผมเนี่ยใช้กติกาไปยี่สิบบาทก่อน วันนี้ห้องกับยุพนัสนิคมนะครับผม ชุมชนชุมชนย่อยที่หนึ่งครับผม ก่อนที่เขาใกล้ๆนี่ครับผมผมจะพาเบิ้งนะครับ พญาครุฑ นี่ครับ สัตว์ในตำนานนะครับเนาะนี่ครับ สวยงามมากครับ
นี่อ้าย
งาน ฝีมือล้วนๆนะครับผมงานแต่ละอย่างเนี่ย จากสารในมือ แล้วก็ลงสีให้สวยงามครับ
อ้ายนี่มาเบิ่งคูใส่น้ำ
ไปครับผมไปต่อกันครับ
ไม่หรอ
ผมว่าพุทธรูปแล้วนี่ครับ
นี่คูใส่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้คู่ใหญ่ดิเพื่อน
แม่เนี่ย
อันนี้คู่ใหญ่นะครับเนี่ย
คูคูใส่น้ำที่ใหญ่โอ้ยคูใส่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก
คู่ใส่น้ำเขามานะรู้สึกลมเย็นมากเลยครับผม
อ้ายจะมาเบิ่งของ
ของใหญ่ดิคุณ
แม่นเนี่ยของ
โอ้คู่ใหญ่ครับผมติดใจคู่ใหญ่ไปต่อครับผมงานจักสานแต่ละอย่างเพิ่นก็จะมีชื่อมีชื่อนี่ครับติดมาให้เบิ่งแล้วคุณเนาะ
แม่นนี่ของเนี่ย
โอ้อันนี้ของครับผม
ของ ภาช
เครื่องฟัดข้าว
ภาชนะสำหรับใส่ปลากบเขียด เจ้าอ่านภาษาอังกฤษดู ของของ
นี่ครับของ
A A container for fish frog นะ
อ่าอันนั้นเจ้
จักสานใหญ่ที่สุดในโลกมาบ้านนั้น
ของใหญ่ครับผมของของบักใหญ่หนึง
เนี่ยเท้าอันเนี้ย ตะกร้าลาวแกแกว่าให้เจ้าน่าจะเป็นแบบว่าเก็บไว้เราทำมีงานเนาะ
แม่นคุณแม่
ให้เจ้าจะเอาไปประกอบ
นำออกไปโชว์เนาะ
แม่น
อันนี้ช่างช่างหรือสร้างครับเนี่ยว่าเป็นงานเฮ็ดด้วยมือเลยนะครับ ผมเนี่ยละเอียดปราณีตมากครับ งานไม้ไผ่
นี่อายนี่เขาเรียกว่านี่อายพร้อม
ความคืออย่างคุณ
บรุเนี่ยพร้อมสำหรับใส่ข้าวเปลือกแทนยุ้งข้าว ใช้ผิวไผ่สานเพื่อความคงทน
ภาษาอังกฤษว่าไง
A A มันต้องอ่านเนาะ A container for อะไรเนี่ย Paddy เหรอ Paddy make from อะไรเนี่ย bamboo skin โอ้เดาเอาด้วยจ้าไม่รู้ว่าถูกบ่
เดี๋ยวเอาได้จ้าไว้นะครับมาซิว่า
นี่นี่นี่
ตะกร้า
ตะกร้าลาว ตะกร้าลาว ลาวบาสเกต ตะกร้าลาวเป็นภาชนะสำหรับใส่ของ ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแบบของชาวลาว Lao is a container for the basket which is อ่านว่าหยังล่ะเนี่ยอ้าย
มันบอกนะ
อันนี้คิว in the ลาว เดาเอาเด้อจ้ามั่ว
ครับการเล่าเนาะ เขามาตื่นตาตื่นใจครับเพราะว่าไม่เคยเห็น งานจากสารที่
อ๋ออ่ะอ้ายอันนั้นให้เจ้าปิดไว้กันนะ
เนี่ยพูด
นะให้เจ้าบ่ให้เข้าไป
อ๋อมันเข้าเตะ
เนียนให้เอาล็อกไว้
อ๋อ อาจจะเป็นของมีค่านะคุณเนาะ
เนี่ย อันนี้ล่ะ
ใส่น้ำใหญ่ที่สุดในโลก โอ้ เขามาอย่างร่มเย็นมากเลยครับผม เขามา รู้สึกเย็นสบาย
โอ้อันนี้สิง สิง
แบบนี้ครับไส้ไงครับผม อันนี้น่าจะเป็นเน่าต่ำเข่าไว้เข้านะคุณเนาะได้ปะ
แมน
โอ้ นี่ครับ
ใส่ อฟิส แท็บแท็บใส่ <laughs> แท็บใส่ โอ้ยมั่วอยู่ดีว่าภาษาอังกฤษเจ้าอ่านดูเถอะ
ไส้ไงครับผม
นี่นี่
นี่ครับไส้ไง บรรทุกอยู่ทางเกวียนครับนี่ครับ ก็จะเป็นควาย โอ้ย มันงามมัน เก่งครับมันเก่งหลาย มันซ่อนครับ หวดครับเนี่ยมวยมวยหรือหวดหนึ่งเข่าครับเนี่ยเห็นบ้าง
Lion in Thai
นี่ครับ มวยหนึ่งข้าวหรือหวดบ้านผมเรียกว่าหวด
Literature The Majestic
อย่างที่นั่งกินวัดบานเลยครับเนี่ย
Gandhi
<laughs> ใหญ่หลายครับ ของข้อบันนี้ครับบันนี้ ของของคอ
ไอเห็นเป็นนี่มวยหนึ่งเขา
เห็นแล้วคุณ หนึ่งบ้านกับว่าบอยคนกินบ้านกับว่าบอย ใหญ่ใหญ่ ดีดีครับดี พิพิธภัณฑ์จักสานใหญ่ที่สุดในโลก มาห้ามเผาแน่คุณ
นี่เด้อสิง
สิง
อายเบิ่งไป เนี่ยสิง
ไง
ไลออน นี่
เก่งนะคุณเนาะเจ้าเก่งเนาะ
สิงโตสิงกา สิง ไลออนอินไทย สำนวนไทยก็ดี
ไงหลายเพราะเขาเขามาไกลๆว่าเห็นด้วยครับผมเขาต้องอยู่ไกลๆไหมครับ นี่ครับ
น้องเขาไปไหว้หรือเปล่า
ไปต่อนะครับเนาะข้างในครับ ไปข้างไหวครับ
ไหวบ่
สวยงามมากเลยครับผม ขุดที่กันครับ ดีใจแล้วครับเนาะดีใจแท่น ชาวพนัสนิคมเพราะว่าเป็นจักสานที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้เลยครับผมเนี่ย งานที่สร้างด้วยมือ อย่างคนไทยนี่ มีชื่อเสียงแล้วครับเนาะ ดีใจน้ำเพลินด้วยครับ ก็ขอบคุณชาวพนัสเนาะครับเนาะทุกๆท่านนะครับ ที่มี พ่อพี่แม่คนหลายคนที่เป็นเก่งในงานฝีมือ สานให้ได้เบิ้งครับผม สานงานฝีมือให้ได้เบิ้ง เดี๋ยวเขาเบิ้งข้าวเราเขาจะออกไปเบิ้งข้างนอกนะครับเนาะ ไปเบิ้ง พ่อพ่อแม่แม่ป้าป้าเพิ่น กำลังจักสานกันครับกำลังสร้างงานฝีมืออยู่อยู่ข้างนอก แล้วเรามาทำกันได้ครับผม ขออนุญาตถ่ายนะครับแม่
จ้าจ้าตามสบาย
ครับขอบคุณครับ ชุมชน เวลาเวียนเข้ามามาเยอะไหมครับเข้ามาศาลอย่างเงี้ย พวกพวกนักศึกษาพวกอะไรเข้ามาเรียนรู้
เขาเขาจะมาดูงานแล้วก็ ก่อนจะมาก็ติดต่อก่อนเขาจะเรียนก็ติดต่อ
อ๋อครับมีค่าใช้จ่ายไหมแม่
มีค่ะ
อ๋อ
คนละห้าสิบบาทต้องค่าวัสดุอุปกรณ์
อ๋อครับครับ ครับ ถูกมากเลยนะแม่นะ <laughs> ถูกมากครับ สารฉลอม ชุดจักสานข้างในอ่ะที่มี คุมีข้องมี หลายอย่าง เป็นชุดนี้หรือเปล่าครับที่ทำชุดแม่ทำหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
นั่นเขาไปกันหมดแล้วเนาะ
อ๋อเป็นชุดชุดเก่าแล้วครับ
ยังเหลือบ้าง
นี่มันไอ้นี่แล้ว ของใหญ่นั้น
อ๋อครับครับ
มากับผู้ชาย
ครับผม
สานกัน ผู้หญิงไม่ได้เราคงจะไปไหว
ครับ แล้วข้างหน้าอะไรแม่ข้างหน้าคือเราเราสานเสร็จแล้วเราก็วางขายที่ตรงร้านข้างในใช่ไหมครับ
ห้องกระจกกันแหละ
ใช่
อ๋อครับครับ
ด้านนู้นขาย
ครับผม
ผลิตกันแล้วก็มีข้างนอกก็ผลิตด้วย
ครับผมครับผม อ่าจักสานเนี่ยมีที่ที่เดียวใช่ไหมแม่
มันมีถ้าเป็นศูนย์ใหญ่ๆมันมีอีกที่นะศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ส่งเสริม
มีอีกเหรอครับ
อยากเป็นศูนย์ส่งเสริม
แต่ว่ามันไม่ค่อยนี่แล้วไม่ค่อยมีใครไปนะ
อ๋อครับ
ส่วนมากจะมากันแต่ตรงนี้แหละ
ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรแม่ เขาเรียกว่าลายอะไร
ตาฉลอม
ลายเหรอ
ลายตาฉลอม
อ๋อลายตา
ที่ก็ไปเอเปกปีที่แล้วแหละ
ครับ
นี่แหละ
อ๋อครับผม
ฉลอม ลายไทยสารกันอยู่นี่
ตรงไหนแม่อันนู้นเหรอ
นั่นแหละเขานั่งสานกันอยู่นั่นแหละลายไทย
อ๋อครับ เดี๋ยวดูลายไทยนะ ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ อันนี้ลายไทยเหรอครับ
เอ่อลายก้างปลาค่ะ
อ๋อลายไทยป่าแล้วลายไทยเหรอครับ
เอ่อ นี่จะเป็นแบบเนี้ย
อ๋อฝั่งนี้ลายไทยครับ
ค่ะ ถ้าเป็นสีเทาๆก็จะเป็นลายดาวกระจาย
อืมครับผมครับผม
อันนี้ก็เรียกลายไทยนี่ลายก้างปลา ลายก้าง
อันนี้ก้างปลา ฝั่งนู้นลายไทย ครับ <laughs>
ถ้าเป็นสีเทาๆคือลายดาวกระจายค่ะ
อ๋อครับครับ อันนี้สานให้เสร็จแล้ว เอาไปประกอบกันไหมหรือแยกใครแยกมันเลย
เออมันเป็นทางที่โรงแรมเขาสั่งมาค่ะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็ไปตัดแต่ง
ครับผมครับผม หลังจากที่เฮาเข้าไปเบิ่งเพิ่นจักสานแล้วเนาะครับเนาะ ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เข้ามาเบิ่ง งานจักสานที่สานเสร็จแล้วจะมาวางขายนะครับให้ลูกค้าที่มาเที่ยวมาชมก็ สามารถสามารถเลือกซื้อได้ครับผมนี่ครับ เยอะแยะมากครับผม ฝาชี อันนี้น่าจะเป็น ปิ่นโตเนี่ย ตะกร้าปิ่นโตครับผมเนี่ย ครับราคาเพิ่นก็ติดไว้หมด สามารถเลือกซื้อเลือกชมได้ครับผม ขอเชิญชวนนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องของเฮา นี่ครับจักสานพนัสนิคมครับ เยอะมากครับผม นี่ครับสวยๆงามๆ เก้าอี้ก็มีครับ เก้าอี้หวาย อันนี้เป็นหวายด้วยครับ โอ้ หลายแล้วคุณเนาะ ไก่เพิ่นแล้วก็เบิ่งอยู่ข้างในเพิ่นครับผมไก่กับเบิ่งอยู่ครับ
เอากระด้งบ่อ้าย
กระด้งสิเอาวะคุณ
เอากระด้งไปใส่เขา
เอาไหมคุณ ไก่ว่าซื้อกระด้งครับผมเอาไปซ้ายเขา
นี่นี่กระด้งอยู่พี่
นี่ครับ
กระด้งน้อย
นี่กระด้งน้อยเอาไปซ้ายเขาได้ครับ นี่ยังแต่ใบน้อยฮอดใบใหญ่เลยครับผม ออมสินว่ามีดิคุณ
ฮะ
ออมสินไหม กระปุกออมสินนะ
บ่รู้คือกัน
แต่ม้วนๆนะไก่ ตรงแรกเดี๋ยวแตกสารไป
นะ นี่กระด้งร้อยร้อย
อืม เอาปะไปใส่เขาปะ
เอาไป
ใบบัตร
ร้อยเจ็ดสิบ
แล้วโอนเพิ่นนะ
ในล่ะราคา
เพื่อนอื่น
<laughs> ราคาอยู่ไสล่ะเฒ่า
ที่บอกว่า เอาไปใส่เขาไม่ไม่คอนด้ามบอกว่าเขา
เบิ่งแม่ขอนดาบพอเห็นละ
แกกำลังเดือกกระดงครับผมเอาไว้แต่ทรายเขาด้วยครับ นี่ครับ
เอาเอาแนวหอยนำบ่ มันจังมีแนวหอยเนาะ
อืมเดี๋ยวได้คุณ
อันนี้ล่ะ
เอาไปเบิ่งเบ็ดเบิ่งอย่างเบ็ดก็มีนะครับผม คนละเบ็ด สั้นทางหลังอยู่ที่นอนก็มีที่นอนไหว กระตา ตะกร้าโอ้มีหลายอย่างครับผม เอามาอุดหนุนเพิ่นได้ด้วยครับนี่ครับอยู่พนัสนิคมครับผม นี่อย่างน้อครับนี่ผมก็โมจัก แม่นหาบบ่ครับหรืออย่างบ่ มันไม่ข้านบ่ ไม้กวาด เบ็ด ซุ้ม นี่ครับ ร้านฝีมือร้านใหญ่มากเลยนะครับผมมาเนี่ย เลือกซื้อเลือกชมได้ตามสบายเลยครับ
เอากองเข่าบ่ นี่
จัดไป เดี๋ยวคุณ
กองเข่าหรือหวด
ไปไปถามมันเอ้า
อุ้ยมันคือเป็นจั่งซี้
เดือดทุกคนเดือดไหมตัว
เนาะ
อาจจะอยู่โดน ครับผมสำหรับคลิป พาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมาชม งานจักสานใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมอยู่ที่พนัสนิคมนะครับเนาะ ผมกับไกก็จะ ขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้สองเฒ่าไกลบ้านด้วยนะครับผม สวัสดีครับ